เกลือๆหน่อยแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ โอ้โห สุดยา 1,500 สุดอยู่นะ 2,190 โอ้ แตกเรื่อยๆ แตกเรื่อยๆ สุดจริง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเกมสมบัติอันสง่างามหรือ Majestic Treasures นั่นเอง เป็นเกมจับคู่นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันเนาะได้ด้วยเสียงไม้ซีเรียสใครอยากจะลองก็ลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์นะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่แนะนำให้ทำตามด้วยพี่น้อง ก็ใครอยากจะเอาสูตรจาวิทนะคะหรืออยากจะเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้เลยเด้อ จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้ มาดูกันนะคะว่าทุน 500 บาทจะแตกหลักพันหรือหลักหมื่นหรือเปล่า แตกหลักแสนก็ยังดีนะท่านผู้ชม โอเค มาเดี๋ยวจะกดเข้าไปในเกมดูหวังว่าจะรอดนะ กดเข้าไปเลย เกมนี้ scatter 3 ตัวไม่มีซื้อฟรีสปินนะ scatter 3 ตัวเข้าฟรีเกมด้วยพี่น้อง เป็นเกมจับคู่นะคะ มาเดี๋ยวเล่น bet 30 หมุนรอบแรกเลยแล้วกัน ก็เอาใจช่วยด้วยเนาะ มาดูกันว่าจะรอดไหมโอ้ย scatter จะเข้าเลยหรือเปล่า ยังไง ยังไงตัว โอ้โห นึกว่าจะเข้านะ ไม่เข้าเฉยเลย อุ๊ย รอบ2แล้วนะ รอบนี้จะเข้าหรือเปล่า รอบนี้เรียบร้อยฮะ สวยนะ เข้าเรียบร้อย 12 หมุนฟรี มาดูกัน เป็นยังไง ได้อยู่นะแก สวยนะแก 198 ได้อยู่ work อยู่ 360 อุ้ย ได้คิวเฉย เรียบร้อยฮะ วายเป็นแถวเลยล่ะ เหลือจะเชื่อ 324 อุ้ยแตกดีอยู่ โอ้โห 480 ได้อยู่นะเพื่อน โอ้24 บาท โอ้ดอกนี้ 60 ได้อยู่ โอ้โห ดอกนี้อีก โอ้โห ได้อีก เขียวๆมา ว้าวเลย สวยงาม เม็ดเขียวมาอีกต่อเนื่อง ได้เอมาด้วยต่อเนื่อง ไม่ได้ไปไหนอะไรอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห สุดจริง บลักกัก แตกดีนะ เรียกบลักกักได้ รางวัลก้อนโตมา โหดจัด 804 บาท อีก 8 รอบนะเนี่ย เกมนี้ไม่มีซื้อฟรีสปินเพื่อนๆมาดูว่าจะแตกโหดไหม โอ้โห ได้ของเขาอยู่นะ30 บาท โอ้โหย โอ้โหย816โอ้โหยเอาดิ โอ้โห เหลือจะเชื่อ1,038โอ้โห โอ้โห แตกดีงาม โอ้โห150สปินเข้ารอบนี้ถือว่าได้กำไรโหดจริง โอ้โห36ถือว่าสุดอยู่นะแก โอ้โหเรียบร้อย สวยเวอร์ สปินสุดท้ายแล้ว โอ้โหสปินสุดท้าย ยังไงอะสปินสุดท้ายก็สุดท้ายเหอะ เอาหน่อยเหอะ โอ้โห เอาให้สุด เอาให้สุด สุดจริง โอ้โห รางวัลก้อนโตมาเรียบร้อย983นะท่านผู้ชมค่ะ มารางวัลรวมนะคะ เพราะว่าเราเล่น12หมุนฟรีใช่ป่ะ scatter 3ตัวเข้านะคะ เท่าไหร่ 4,000 กว่ามั้ง 4,146 โอ้โห แตกง่ายเวอร์ มาเล่นแบบเทอร์โบนะคะ โอ้โห หมุนอีกรอบนึงคือเข้าเลยฮะ แจ๋ว โอ้โหเข้าง่ายมาก แต่ไม่รู้ว่าเข้ามาเนี่ยมันจะรอดไหม โอ้โหเข้ามาก็รู้สึกเกลือๆหน่อยแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ โอ้โห สุดยา 1,500 สุดอยู่นะ 2,190 โอ้แตกเรื่อยๆ แตกเรื่อยๆ สุดจริง โอ้โห 5,658 โอ้โห เหยียบหมื่นแล้วท่านผู้ชม อีก7รอบสุดท้าย7รอบสุดท้าย มาดูกันว่าจะถึง 20,000 ไหม เหยียบหมื่นจริงๆ ทุน500เหมือนยาเกลือเลย เฮ้ย มันรีบ มันรีบ โอ้โห ฟรีในฟรีอีก โอ้ สุดยอด โอ้ สุดจริง สุดจริง มันจึ้งมาก โอ้โห จะฟรีในฟรีหรือเปล่า โอ้โห นึกว่าจะฟรีในฟรีอีก ฟรีในฟรีมาก็แตกโหดหน่อยเนาะ ก็เกลืออยู่นะเนี่ย ยังไง โอ้โห เดี๋ยวรอบนี้พอเลยดีกว่า โอ้โห สุดยอด โอ้โห อีก5รอบสุดท้ายเพื่อน ได้ฟรีในฟรีมาแทนที่จะแตกโหดให้เราหน่อยเนาะ แต่ไม่แตกเลยอะ แตกน้อยมาก 936 4รอบ มา ยังไง 324ยังไง 480 โอ้โห ยังแตกดีอยู่ 990 นะท่านผู้ชม อีก3รอบสุดท้าย 3รอบสุดท้ายจะเป็นยังไงเนาะนี่ ยังไง โอเค ได้เท่าไหร่เอาแค่นั้น มา 24 หมุนฟรีนะเนี่ย โอ้โห 8,051 นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็พอก่อน กำไร 12,000 นะคะ 600 กว่าบาท เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาเหมือนเดิมไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย